สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาปั๊มแป้งโดเป็นขนมคุกกี้กันค่ะ เด็กๆคนไหนชอบกินขนมคุกกี้กันบ้างคะ
หนึ่ง สอง
เราจะเริ่มจากแป้งโดสีฟ้าก่อนนะคะ
สาม หก
Light blue.
แปด
สีฟ้า
เก้า สิบ มามานับเลขกันนับทุกวันก็จำง่ายหนึ่งถึงสิบจำเอาไว้ท่องขึ้นใจเลขหนึ่งถึงสิบท่องเป็นภาษาไทยกันนะจ๊ะท่องเป็นภาษาไทยก่อนดีไหมชูนิ้วตามโดยยินง่ายมาเร็วไวมานับเลขกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ได้ขนมคุกกี้ชิ้นที่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
Ho, ho, ho!
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีเขียว
Green.
สีเขียว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มามานับเลขกันนับทุกวันก็จำง่ายหนึ่งถึงสิบจำเอาไว้ท่องขึ้นใจเลขหนึ่งถึงสิบท่องเป็นภาษาไทยกันนะจ๊ะท่องเป็นภาษาไทยก่อนดีไหมชูนิ้วตามโดยยินง่าย
ได้คุกกี้ชิ้นที่สอง
มานับเลขกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีเหลือง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Yellow.
สีเหลือง
สระในภาษาไทยมีสามสิบสอง
ได้คุกกี้ชิ้นที่สาม
ต้องจำให้ได้ทุกตัวสามสิบสองตัวสระของไทยสระอะสระอาสระอิ
Holy moly! Holy moly!
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีน้ำเงิน
ในลองท่องสิ จำได้ไหม
Blue.
สระอีสระอึนั่นไงจำเสียงเอาไว้ว่าเรียกต่างกันสระอือสระและสระอูใครๆก็รู้เพราะจำกันง่ายสระเอสระเอนั่นไงจำกันได้ไหมจำได้หรือเปล่าสระเอและสระเอแม่แม่แม่สระเอสินั่นสระโอสระโอก็สำคัญจำกันให้มั่นสระของไทยสระอสระอสระอัวสระอัวท่องทีละตัว
สีน้ำเงิน
ได้คุกกี้ชิ้นที่สี่
จะได้ขึ้นใจ สระเอียสระเอียท่องไว้จำกันได้ไหมสระเอือสระเอือต่อมาก็สระเออสระเออเธอ
Holy moly! Holy moly! Holy moly!
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีส้ม
คงจำได้ สระอำและสระไอไม้ม้วนไม้
Orange.
สีส้ม
มาลายจะเขียนต่างกันสระเอาตัวรือและรือก็ถือเป็นตัวสระลือและลือก็เช่นกันนะเห็นไหมจ๊ะมันจำง่ายเอ่ย
ได้คุกกี้ชิ้นที่สี่
Hi, hi, hi.
ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลัง
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีม่วง
กำลังกายออกกำลังกายมาออกกำลัง
Purple.
สีม่วง
กัน รีบออกมาโยกกันมาออกกำลังกายตืดตืดตืดเรายืดแขนยืดขาตืดตืดตืดเรายืดแขนออกมาตืดตืดตืดเรายืดแขนออกมามายืดแขนยืดขาเรามาตืดตืดกันยกมือกางแขนแตะไหล่กางแขนออกไปตืดตืดพร้อมกันแปะแปะแปะปรบมือพร้อมกันแปะแปะแปะปรบมือพร้อมกันปรบมือพร้อมกันตามจังหวะของเราย่ำเท้า
ได้คุกกี้ชิ้นที่หก
ย่ำเท้า
Ho, ho, ho!
ย่ำเท้าย่ำอยู่กับที่หนึ่งสองสามสี่ตามจังหวะเท้ามาเธอมาพวกเรามาเธอมา
Ho, ho, ho!
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีชมพ
พวกเรามาเร็วเร็วเข้ามาออกกำลังกาย
ู
Pink.
มาเร็วเร็วเข้ามาออกกำลังูกาย
สีชมพ
กำลังกาย เรายืดแขนยืดขา เรายืดแขนออกมา เรายืดแขนออกมามายืดแขนยืดขา เรามาตืดตืดกัน ยกมือกางแขนแตะไหล่กางแขนออกไป
ได้คุกกี้ชิ้นที่เจ็ด
ตืดตืดพร้อมกัน แปะแปะแปะปรบมือพร้อมกัน แปะแปะแปะปรบมือพร้อมกันปรบมือพร้อมกันตามจังหวะของเรา ย้ำเท้า
เหลือแป้งโดสีแดงก้อนสุดท้ายแล้วสิคะ
เท้าย้ำอยู่กับที่หนึ่งสองสามสี่ตามจังหวะเท้า
Red. สีแดง
มาเธอมาพวกเรา มาเธอมาพวกเรามาเร็วเร็วเข้ามาออกกำลังกายมาเร็วเร็วเข้ามาออกกำลังกาย ออกกำลังกาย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 มาออกกำลังกันรีบออกมาโยกกันมาออกกำลังกาย
โอ้โห ได้คุกกี้ชิ้นที่แปด
Holy moly! Holy moly!
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ คลิปนี้เราก็ได้คุกกี้มา แปด ชิ้น แปด สี ไว้คลิปหน้าเรามาฝึกทำกันอีกนะคะ
เรามาตืดตืด
คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ยกมือกางแขนแตะไหล่กางแขนออกไปตืดตืดพร้อมกัน แปะแปะแปะปรบมือพร้อมกัน